ไม่น่าไปแกะ
มัน69 บาทครับพี่พลอย แต่ผมคอร์รัปชันพี่ไป8 บาท
ซื้อน้ำอ่ะ
ใช่ผมคิดว่าผมหยิบตังค์ไปพอ โทษครับ
โอ้นั่น ว่าไม่ใช่ที่แบต
มันเป็นที่อะไรครับพี่ สัญญาณไหม
ทำไมคราวที่แล้วมันยังใช้ได้อยู่เลย หรือว่าเสียบรูผิด ก็ไม่น่าก็มีอยู่สองรู
ยิงลูกนี้สวยฮะ เอาแต่ว่าโดนตัดได้ฮะพี่บอลเลี้ยงแล้ว ใส่ก้อยฮะ เจอพี่เว ยิงสวนเข้าไปโหย พี่บอลมาโฉบไม่ทันนะกะว่าจะเปิดให้โฉบมงเลย บอกด้วยนะ
จะไปเล่นด้วย
ไม่ไป เทิร์นมาลูกนี้สวยฮะแล้วส่งไปทางข้าง แล้วส่งอีกทีนึงแต่ติดนะยังได้อยู่แล้วลองยิงลูกนี้เข้าไปเลยฮะโอ้โห พี่บีนะ
บางแสนชลบุรีสมุทรปราการ
รอวันไหลแล้วล่ะ
ได้ครับ
SGA นะขึ้นนำ1-0ขวานะ เข้ากลางมาแทงทะลุมาลูกนี้ถึงพี่เวแล้วออกขวาอีกทีนึงแล้วยิงข้ามไปบนนู้นเลยฮะ
โอ้ โห
ดีนะมีตะข่ายดักไว้ กะว่าจะไซก้อยนะแล้วยังไงฮะประตูออกมาตัดได้ ตูอ่านเกมฮะ แทงมาลูกนี้เอามีพี่บอลรออยู่แล้วแล้วซัดด้วยขวาตูเซฟฮะ แล้วโอ้โหกองหลังมาวิ่งตัดไม่ทันฮะนี่เร็วสุดแล้วนะ
โอ้โห
เป็นบอล
ยกมาติดฟันไหนอะเอาเฮ้ย ฟันไหนฟันไหนไปไหนอะ ฮัลโหลหายไปเลยคนนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล